โอ้ยเพลงมาที่นั่นกินนี่ก็เนี่ย มันรู้สึกเว้งว้างเหมือนตอนนั้นเลย เฮ้ยลืมไปฉันมีเครื่องมิติเปิดประตูอยู่นี่แป๊บนึงนะโอเค โอเค นี่ไง แต่ถึงเครื่องประตูมันจะเปิดเองก็เถอะและมันก็ยังจะเปลี่ยนสีประตูอีกทำไมฉันมาผูกที่ทุ่งหญ้าที่ไหนเนี่ย เออดูเหมือนว่าแกจะต้องการอะไรสักอย่างสินะ ขอพักแบบนึงนะ เดี๋ยวไปดูต่อกันเลย สาม สอง หนึ่ง ไปกัน นี่ไงฉันเจอละสิ่งที่ฉันต้องการมัน แกเป็นใคร ฉันจะฆ่าแกภายในเดี๋ยวนี้ งั้นเหรอ แกคิดว่าจะฆ่าฉันได้เหรอ ฉันสามารถลบแกได้เลยนะเจ้าบู หายละ ไปละ เปิดประตูมิติ เปิดประตูมิติแบบฉุกเฉินก็ได้ ว้าไปแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไปแล้ว เฮ้ย เจ้าบูนะ อย่าให้ฉันเจอแกอีกแล้วกัน เฮ้วีวี แกจะทำอะไรคิงน่ะ ก็จะทดลองให้หมุนแกไงล่ะ ฮ่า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  งั้นเหรอ แกคิดว่าแกจะฆ่าเจ้าคิง ดูเหมือนว่าฉันจะต้องใช้ระเบิดสินะ นี่มันอะไรกัน ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ โอ้ย กระเด็นมาที่ไหนเนี่ย เจ้าวีวีมันมีระเบิดแล้วเนี่ย เพิ่งรู้ แล้วนี่มันตึกอะไรเนี่ย โอ้ย เจ็บหมดแล้ว โอ้ย